สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะช่วงมาดามเทิงดอย เมามอย เมามอยซื่อๆบ่ได้เลยจ้ะทุกคนต้องหาแนวมากินพร้อม <laughs> เมามื้อนี้จะมานั่งเมามอยเรื่องสายฝอ มื้อนี้สิมานั่งเว้าเรื่องสายฝอหยังว่าติจ้ะทุกคน ให้เว้าแหน่เนาะ เพราะว่า มาดามเทิงดอย ก็อยู่ดงฝรั่งเมียฝรั่งอยู่อำเภอปายเนี่ยบักหลายเลยจ้ะทุกคน ก็เลยมี หลายกรณีให้เห็นให้เป็นตัวอย่าง บางคนมาก็ อยู่แบบ โลดเลอเพอร์เฟกต์ บางคนมาก็โอ้ย เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ลิโตนซาดกันเลยจ้ะลูกผู้หญิงนำกันเนาะ น้องหั้นเราก็ เป็นสาวทางอีสานบ้านเราแหละจ้ะทุกคน มาเฮ็ดรีสอร์ทกับผัว ก็อยู่นำกันมาตั้งเป็น9 ปี 10 ปีนี่ทุกคน รีสอร์ทเพิ่นก็ดีดีเด้ลูกค้าเข้ามาพักดี ผัวก็เฮ็ดอีกงานหนึ่งรับลูกค้า ส่งอีหมอกอีเมลหาลูกค้าเมียก็เป็นคน เฮ็ด reception ทำความสะอาดไปพร้อมน้องมันก็ขยันเด้จ้ะทุกคน เฮ็ดคือจั่งทรงมาดามเนี่ยจ้ะเพิ่นมี5ห้อง6ห้องเพิ่นก็บ่จ้างพนักงานเนาะ รับลูกค้าเองทำความสะอาดเอง ผัวไปทางใดก็บ่ได้สนใจผัวก็ให้เอาปล่อยผัวไป เลิกงานแล้วก็จั่งมาพ้อกันจั่งซี้จ้ะทุกคนก็อยู่จ้ะ มาหว่าง2 ปีที่แล้ว อยู่ไปอยู่มา ผัวมาบอกหย่าพะนะขอหย่า อยากหย่าว่าซั่นว่า เหตุผลว่าหยังว่าจิทุกคน เหตุผลก็คือ มีผู้หญิงอื่น ฉันบ่รักเธอแล้วตามสเต็ป อยากหย่าขอหย่า เธอสิเอาอิหยังฉันก็สิให้เบิดเธอสิขอแบ่งอิหยังก็คือตกลงเบิด น้องมันก็ซื่อซื่อเด้จ้ะทุกคน ใจซื่อ เขาขอหย่าก็ไปหย่าให้เขา เขาบอกว่าเขาสิหาแบ่งเงินให้ เขาสิแบ่งรถให้ ก็เคยได้คุยกับเพิ่นอยู่ก็เคยเว้ากับเพิ่นอยู่ว่า อย่าฟ้าวไปหย่าเด้อเฮ็ดจั่งใดก็อย่าฟ้าวไปหย่า ให้ได้จับเงินก่อน สัญญามาว่าสิให้เท่าใด เอ้า บ่ให้หลายก็ขอให้เรามีเงินเป็นก้อน ให้เราไปตั้งหลัก บ่ฮักเราแล้วแม่นบ่ 400,000 500,000 เพิ่นก็ว่าเพิ่นเสียใจผัวเพิ่น ถึงว่าผัวเพิ่นสิไปมีคนอื่น แต่ว่าคำเว้าผัวเพิ่นน่ะ เพิ่นเสียใจจั่งซั้นประมาณนั้นน่ะแม่นบ่ทุกคน สรุปแล้วก็จักมาออยอีสาเด้อ ไปหย่าให้เขา หย่าเสร็จ เริ่มแรกก็ยังให้น้องมันเฮ็ดงานอยู่ในรีสอร์ทอยู่เด้อจ้ะ หลังจากที่หย่าแล้ว สักพัก เริ่มมาบอกว่า ให้หาที่พักใหม่ นู่นนี่นั่น เขาหาพนักงานใหม่ หารีเซปชันได้แล้ว จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ อันนั้นก็ซื่อบื้อซื่อบื้อ เขาบอกให้ออกก็ออก เงินก็บ่ทันได้ได้นำกับเขา เขานัดเดือนพฤศจิกา เขาว่าเขาสิให้เงินแม่นบ่ สรุปแล้วก็แนวคำเว้าคนเนาะจ้ะทุกคน ขนาดมีสัญญามันยังบ่ให้เลย คนมันหัวหมอ คนมันสิบ่ให้แม่นบ่ สรุปแล้วก็บ่ให้ บ่ได้หยังจักบาท สรุปแล้วก็ต้องระเห็จระเหินออกมา เสียเวลาไป 10 ปี คือมื้อนี้อะ นางก็ไปเดินสายฝอนางก็ไปได้แฟนใหม่มาแล้วเด้อจ้ะทุกคน จั่งว่าล่ะ ได้มาใหม่ๆก็จักว่าสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ ก็พากันหาเช่าบ้านอยู่ก็อ้อมๆแอ้มๆนี่ล่ะ ตะลิโตน เบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้ มาดามก็เลยสิมาบอกบรรดาสายฝอเมียฝรั่ง ผู้ชายน่ะจ้ะทุกคน ถ้าเฮาให้มันเหนือกว่าเฮาอะ ถ้าเฮาให้มัน บ่ว่าฝรั่ง บ่ว่าคนไทย คันเฮาให้มันเหนือกว่าเฮาอะ คือคล้ายๆว่าให้มัน คำว่ามันเหนือกว่าเฮาเนี่ย คือให้มันมีทางเลือกหลายกว่าเฮาเนี่ย ส่วนมากมันสิไปแบบบ่มีเยื่อใยแล้ว คันคนมันบ่ดีอีหลีแม่นบ่ มันสิบ่คิดฮอดดอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาส่ำใด กว่าสิมีมามื้อนั้นมื้อนี้แม่นบ่ ยอมรับ บ่ต้องไปเอาตัวอย่างผู้ใด เอาตัวอย่างเจ้าของ เป็นหยังจั่งอยู่นำกันมาตั้ง 15 16 ปีได้ เพราะว่าหยัง มันมีอิหยังกองกันอยู่ซี้จ้ะทุกคน ถามว่าเขาเบื่อเฮาบ่ บางครั้งอะ เขาก็แสดงออกมาได้ว่าเขาเบื่อเฮา เพราะมันอยู่นำกันมาโดนแล้วก็อยู่นำกันตั้งแต่อายุ 30 กว่าแม่นบ่ จนตอนนี้ นี่สิเข้า 50 แล้ว อันนั้นก็ 50 กว่าแล้ว ความเบื่อมันบ่มี มันเป็นไปบ่ได้เด้อทุกคน บางเทื่อตื่นขึ้นมาเบิ่งหน้ากันก็เบื่อกันแล้ว <laughs> แต่ว่ามันเป็นหยังคือไปบ่ได้วะ เพราะว่ามันมีธุรกิจ มันมีทรัพย์สมบัติอยู่นำกันคล้องกันอยู่ซะ เอ้า เฮาน่ะก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ไปนอกใจผู้ใดอยู่แล้ว ก็อยู่ไปตามชาติตามเส้นจั่งซี้ล่ะแม่นบ่ แต่ถ้าว่าตราบมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาอยู่ของเฮาดีๆน่ะ มาหักหลังเฮาน่ะ ไปมีผู้หญิงอื่นหยังน่ะ มาดามสิให้ไปแต่โตเลยจ้ะ แฟนน่ะเคยบอกลาวแล้ว ไปแต่โตเลย เพราะว่าคันผู้ใดเฮ็ดผิดอะก็คือไปแต่โตเลย คือบ่ต้องมาขอแบ่งอิหยัง ก็คือไปเถอะ ถือเป็นการชดเชยให้เฮา บัดเนี้ย มันก็บ่ได้ง่ายแบบนี้เด้ บางคู่แม่นบ่ บางคู่อะเฮ็ดนำกันมาก็จริง แต่ว่าจดทะเบียนสมรส หลังจดทะเบียนทรัพย์สมบัติมันก็ต้องแบ่งกันสองคนแม่นบ่จ้ะทุกคน บางคนฝรั่งมันฉลาดบางทีนะ ส่วนมันสิมาจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงเฮานะ กับผู้หญิงไทยเฮานะ โอ้ มันให้ทนงทนายเด้อจ้ะ มาเซ็นสัญญาว่าบ่มีสิทธิ์ บ่มีสิทธิ์ บ่มีอิหยังในสมบัติที่มันหามาให้ อันจั่งซั้นจั่งซี้ หรือบ่ซั้นก็ต้องแบ่งกันจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย มันฉลาด เพราะว่าแม่นหยัง เห็นมาสดๆ ร้อนๆ เดือนที่แล้ว เมียฝรั่งมาซื้อบ้าน ซื้อบ้านลุงรู้จักกัน เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆ บ้านมาดามเนี่ย สั่วสิซื้อได้จ้ะทุกคน จักว่าทนาย จักว่าอิหยังต่ออิหยังมันเอามาน่ะ เอามาให้เมียเซ็นว่า ซื้อในนามเมียเด้ ซื้อในนามเมีย แต่ว่าให้เมียเฮ็ดสัญญาอีกอันหนึ่งว่า เมียน่ะสิบ่ร้องเรียกอิหยังจากสมบัติที่เขาซื้อมาอิหยัง แล้วก็สิคือต้องคืนให้เขา ถ้าเกิดการหย่าร้างอิหยัง โอ้ย เอาทนงเอาทนายมา แต่ก็บ่รู้จักน้องมันน่ะเนาะ คนนั้นน่ะเนาะ แต่ได้ยินเจ้าของบ้านเพิ่นเว้าให้ฟังว่า โอ้ย มันเอาทนงทนายมาให้เซ็นว่าเมียบ่มีสิทธิ์จั่งซั้นจั่งซี้ เอ้า แล้วผู้หญิงเขายอมเซ็นอยู่เหรอลุง มาดามเทิงดอยก็ถามไป เขาก็เซ็นนะเนี่ย สิ้นเดือนกุมภานี่แหละจ้ะ เพิ่นสิจ่ายเงินกัน บ้านละ 1.5 ล้าน ก็คิดเบิ่งเถอะจ้ะทุกคน ถ้าเฮาเฮ็ดให้เขามีทางเลือกหลายอะ เขาสิไปจากเฮาง่าย ถ้ามันบ่มีทางเลือกหลาย คือจั่งมันไปจากเฮาแล้วมันบ่เหลืออิหยังซี้ มันก็สิอดทนอยู่แหน่จั่งซี้ หรือถ้าว่าผู้ใดมันอดบ่ไหวแล้วมันอยากสิไปเต็มที่ มันก็บ่เสียดาย มันก็ไปของมันเองเลยจั่งซี้จ้ะทุกคน เป็นจั่งซั้นอีหลี เดี๋ยว EP หน้าจั่ง <laughs> โทษที EP หน้าจั่งมาคุยกันใหม่อีกเด้อจ้าทุกคน ขอบคุณที่มารับชมรับฟังเด้อจ้า แก้เหงาแก้เบื่อไปเนาะ ฟังๆ ไป <laughs> บ๊ายบายจ้า